มาให้น้ำทุเรียนตอนเช้าๆ ทุเรียนกำลังโต ทุเรียนประมาณ ห้าหก เดือน ตอนนี้ต้องให้น้ำฤดูแล้ง ตอนนี้เริ่มจะหมดหน้าหนาวแล้ว อากาศเริ่มแห้ง ต้องให้น้ำ ตอนเช้า อย่างน้อยวันเว้นวัน ดูที่ความชื้นที่โคนต้นว่าชื้นมากน้อยขนาดไหน ถ้าแห้งก็จะให้วันต่อวัน แต่ถ้ายังชุ่มชื้นอยู่ก็จะให้วันเว้นวัน ถ้าให้มากเกินไปเดี๋ยวรากจะเน่า นี่คือสวนทุเรียน Banrai-ingtan